อานิจจา วัตสังขารังเกินกับตายนาย กับข้านำก่อกันมาเตโล ก่อน เนนะโอ้ย นอพ่อเวนอแม่เมืองบ่ตายนั่นบ่พอแม่นาได้ก็บ่เห็นดอกแม่เอ้ยดอกพ่อเอ้ย เน นั่น โอ้ยเพิ่นยัง ว่าสิเป็นนายหรือเป็นเจ้านะเป็นสอง ผู้สอง ข้าโอ้ยเป็นชาวไร่ชาวนากรรมกรตำต่อยก็หาได้ดอกหิงมอย พื้นว่าตาย ตาย ตายไปแล้วบ่ได้ตาย เล่นเล่น ละเช่นดังละครนางนอเมียนอนอพอนอ โอ้ยแนวโมนั้นสะยังเขาแสดงแต่งไม้เป็นเรื่องเนินนั้น บาดบาพ่อบาดบาเมียของเฮานี่นะตาย จนหมด ตายจนเสียงเหลืออยู่เพียงแต่ซากเท่าโอ้ยน้อเมียตายจากโลกตายจากเต้า นะจากกองเขาเพิ่นแต่งมัน นะบาดบาเมีย เฮาตายไปนั่นนานะบาดบาเมียเฮาไปคาน นะ โลดบ่คือตั้งแต่กี่ตอนพ่อแม่เฮาไปฆ่านะยังมีมือ กลับมา ยังมีมือได้กราบบานนะเมียนบาทรมันหายนะคันว่าเมียของเฮาตาย นะบ่มีมือว่าสิตื่น โอ้ดีน้อง บ่มีมือว่าสิฝืนคืนมาได้ดอกดังวัง นะ บาดบามเมียผู้ตายพ่อผู้ตายไปนั่น นะลูกมาคิดเห็นตั้งแต่ครั้ง นะแต่ข้าวก่อนบ่ทันตาย ที่โน โอ้ยเคยอาศัยไผเพียงกันเพิ่งกันกะยันสวย ตั้งแต่เขาบ่ทันมวยการงานเจ้าก็บ่ขานก่อนอพอนอนอเมียนอ โอ้ยลูกของเจ้าหลานของเจ้า ญาติ พี่น้องของเจ้ามาคิดหอดดีนอนเคยกินข้าวหวมผ้าเคยกินปลาหวมถ้วยเคยกินกล้วยหลอกหวมบี นะ ว่าโอดน้อลูกสาวลูกชายของพ่อมาคิดเห็นตั้งแต่กี้นะตอนดูกยังเด็กตอนดูกเหงายังเด็กขันเกิดมาดูฟ้า นะ ลูกของพ่อลูกของเมีย นะมาคิดหอดนี่โน กินบ่เป็นอีพ่ออีแม่ของเฮาก็ยังป้อนนะนอนบ่หลับอีพ่ออีแม่ของเฮา ก็ยังกอม เคยถนอมเลี้ยงลูกหลานเจ้าจนว่าใหญ่ ยามลูกเต้าใหญ่แล้วมาตายจ่อยจากไป นะ นี่แม่นยังเด็ดน้อ ปล่อยตั้งแต่ลูกหลานของเจ้านี่ละไว้ นะให้ให้ห้ามละคำโมง หาความสุขบ่มี เลย หาความสุขบ่มีเลยแต่เจ้าตาเยนอไปนั้นนะตัวกลางคืนโลกกะฟันเนียนนานะ คำแรงมา ลูกเบิ่งตั้งแต่หบทายนอพอนอนอเมนอ เนนะครับโอ้ยลูกผู้ใหญ่ก็มาจับข้างขวาลูกผู้กลางก็มาจับข้างซ้ายลูกผู้น้อย จับเดี่ยวยกขึ้นบ่อยากวาง นะในมือนี้ลูกลูกหลานหลานญาติพี่น้องนั่นคิดฮอดหลาย จังได้พานอกันสร้างนะครับ อุทิศส่วนกุศลหา พ่อเอ้ยแม่เอ้ย โอ้ย โอ้ยให้เจ้ามาลองลาบส่วนบุญดอกน้ำด้วย นะแม่นว่าทรมานไม่ นะครับในอบายก็แล้วจ้าเลอแม่เด้อเด้อพ่อเด้อ อยู่นรกเนื้อฝากฝ่า ตนเจ้าให้ด่วนมัน เนนั้น ว่ามาเด้อ แม่นวิญญาณเจ้า นำมาทางใดก็แล้วอย่ามา บ่เห็นรูปร่างลูกหลานเจ้าก็บ่ถือเดือว่าในมือนี้เป็นมือแม่นบันสาย แนวใดใดลูกหลานหามาคบกันแต่งมาลอดทานะ บางมาเด้อ โอ้ยมากินข้าวมากินป่ามาเอาบุญเอาทานน้ำลูกหลานญาติพี่น้องเจ้าเมื่อนี้ นะครับคันเจ้ามานอดเดี่ยวเจ้าก็จะได้ย่านให้เดินผ่านมาทางไหน อย่าไปมัวเมาลองคันอยู่ตามสายหัว นะอย่าไปมัวเมาเล่นน้ำตาวินมันเสียคำเด้อเมียดื้อเด้อพอดื้อมาฟังเทศมาฟังธรรม น้ำลูกหลานของเจ้าน้ำพวกลูกแม่เต้า ลูกหลานเจ้า อย่าอยู่นาน เนนะ ว่ามาเด้อ โอ้ย ขันมามาหอดแล้วนะให้เดินผ่านมาทางใน อย่าเลยมัวเมาลอขันอยู่ตามสายหัว นะอย่าไปมัวเมาเลียนน้ำตาวินมันเสกคำมามาฟังธรรมหับศีลน้ำลูกหลานกันโมเจ้าเฮาทอนอย่าอยู่โดนนะจางว่าใน มือนี้นะ ขันเจ้ามาหอดน้ำไม่เจ้าไตขวามา หรือเมเด้อเด้อพอเด้อขันเจ้ามาหอดน้ำอย่าได้สนก็ขา นะขันเจ้ามาหอดให้อย่าได้สนก็ขาขันเจ้ามาหอดหน้าอย่าได้สนก็ข่าวเลิกแม่ดืน นะขันเจ้า อยากกินจีลูกสาวใหญ่ลูกชายใหญ่กะสีแดนไปหา นะ ขันเจ้าอยากกินป่าลูกสาวน้อยลูกชายน้อยกะสีแลนขันไปเตียงโอ้ยอยากกินหอมอยากกินแกง เนียวได้ได้โดกได้เต่าเสียงาตอนโคสุเนียว นะในเมื่อนี้ดวงวิญญาณของพ่อแม่คือสิมาถึงแล้วเสียงเซวเซวญาติพี่น้องกระสมเสือนะลูกหลานของเมียลูกหลานของพ่อนั้นละแตกอยู่บึนบึน สิมาเทวอีดี แต่ว่าในมือนี้ขันว่ามาถึงแล้วจังสี นะ กาสิอวยพรใส่ พรใส่สัมสากรว่าสาธุสาธุเด้อ โอ้ยยามเมื่อเจ้าตกทุกข์กายจะพ้นจากทุกข์เด้อเมเด้อเด้อพอเด้อขันแม่นเจ้าถึงสุขกายสุขยิ่งยิ่งให้สมดังใจปองให้ได้ไปเมืองแม่นอยู่แดนสวรรค์โพน เทวดามาล้อมนั่งเป็นทันทวนที่ในมือนี้ขอให้บุญนำอยู่พลาสู้ขันโยทรง อีกอันหนึ่งเจ้าทำบุญเทื่อนี้ขอให้สาปงปอง สวรรค์ฟ้า นั้นปีนที่เนานั้นดอกเดินสา ทายุ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ นอน